วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะ ที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเรามาตลอดนะคะ เป็นค่าครูให้เราเนาะ แล้วเขียนคอมเมนต์มาดีๆมาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ แต่เราขอเอาเป็นเพื่อนกันขอเตือนนะคะ อย่าไปอาฆาตใครนะคะ ถ้าคนที่ผิดหวังในความรักเนาะ เราขอให้คุณรับแต่พลังงานบวกๆเนาะ ช่องเพจของเรามีแต่พลังงานบวกๆนะคะ ความรักมันก็มีทั้งทุกข์สุขและทุกข์นะคะ ตัวเราเองเราก็เคยเจอมาเหมือนกันค่ะ ทั้งทุกข์และสุข แต่มันก็ผ่านมาได้นะคะ ผ่านมาได้ทุกอย่าง ทุกอย่างมีทางแก้และมีโอกาสเสมอนะคะ ขออนุญาตเช็คดวงคุณเนาะ คนที่เข้ามาดูว่าเป็นลักษณะราศีธาตุใดนะคะ ถึงลักษณะราศีธาตุไม่ตรงก็สามารถดูได้นะคะ ดูได้เช่นกันเนาะ ขออนุญาตเช็ค ราชินีเหรียญนะคะ ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ แฮงแมน แล้วก็ราชินีถ้วยนะคะ ธาตุน้ำนะคะ ขอเลื่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้คือตัวตนของคุณ และคนที่คุณดิวอยู่นะคะ ว่ามีลักษณะธาตุใดบ้าง Lover เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร ราชาเหรียญ ธาตุลมนะคะ ราชินีดาบ มิถุนตุลกุม คุณเป็นคนที่สวย หล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะ แต่บางครั้งเป็นคนที่ชอบคิดมากเนาะ คิดเยอะ เป็นคนที่เซนซิทีฟ มีจิตใจอารมณ์อ่อนไหว รักใครรักจริงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ย คุณจะเป็นคนค่อนข้างคิดมากเลยล่ะ ถ้าใครทำอะไรไม่เคลียร์ให้ผิดหวังหน่อยคุณก็จะเครียดเนาะ แต่เป็นคนที่ดูแล้วมีฐานะการงานการเงินค่อนข้างจะมั่นคงแล้วนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะโดยไม่ต้องพึ่งพาใครเนาะ พูดง่ายๆว่าสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ครบนะคะ มีฐานะที่มั่นคงแล้ว ส่วนคนที่คุณดิวอยู่น่ะ อาจจะมีสถานะหรือยังไม่มีสถานะ เขาก็เป็นคนที่สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์เช่นกันค่ะ เขาก็มีฐานะหน้าที่การงานเพียบพร้อมเช่นกัน แต่เขาดูแล้วจะเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้เนาะ เพราะมันมี Lover ขึ้นมา แล้วก็มีสองดาบ เขามีตัวเลือกนะคะ เขามีโอกาสมีตัวเลือกเนาะ มีหน้ามันก็เลยทำให้คุณเสียใจนะ คือเรามีหัวข้อว่า คุณและเขา แค่เบรกระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะเพราะไพ่ก็ขึ้นมาบอกแล้วว่าแฮงคือหยุด นะคุณและเขา เป็นความรักที่เบรกกันอะระยะสั้นหรือระยะยาวขอให้ไพ่ช่วยบอกทีค่ะ ในความรักครั้งนี้ อันนี้ไพ่7เหรียญนะคะ เดี๋ยวเราเปิดก่อนเนาะ ไพ่6ไพ่ดาบนะคะ ดาบ แล้วก็ไพ่ ราชาดาบนะคะ ไพ่ราชา ถือคทานะคะ4คทา อันนี้คือ เดท เราดูแล้วสถานการณ์เนี่ยคุณสองคนเนี่ยมีการ คนใดคนหนึ่งเนี่ยมีตัวเลือกมีคนสองคนเข้ามานะเนี่ยเราดูแล้วเป็นเขาพอเราพูดถึงเขาใช่ไหมคะ energy อันนี้เป็นเขาที่สองดาบ เขามีสองคนให้เลือกคือเป็นคน ยังไงคะธาตุลมกับธาตุไฟนะ เนี่ย ในอดีตที่ผ่านมานะคะเนี่ยเขาทำให้คุณสับสนวุ่นวาย มีเห็นไหมมีสื่อมีจดหมายมีสื่อ ทำให้คุณปั่นป่วนทำให้คุณนั่งรอ นะคะว่า จะเอายังไงเพราะคุณนั่งรอว่ารักครั้งนี้มันจะเบรกระยะสั้นหรือระยะยาวแต่ที่เราดูแล้วอะนะสถานการณ์ที่ไม่ดีที่เขาจะต้องตัดสินใจน่ะ นะ ระหว่างคนสองคนน่ะ อาจจะเป็นคุณอีกคนนึงนะคะเขาตัดเดทจบคือมันจะจบนะคะคุณ ในกรณีที่ว่า ดิวกันอยู่อะเนาะ มันจะจบแล้วยังไงคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ หรือว่าจบ เบรกระยะยาว คือแค่เบรกเอาไว้ก่อน หรือแค่จบระยะสั้นหรือว่าเริ่มต้นใหม่หรือตลอดไปคะ ไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่5ถ้วยแต่ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ยิ้มอย่างมีความสุขนะ น้ำ ไพ่ดาบนะคะ9ดาบ เดี๋ยวเราเปิดก่อนเนาะเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังไพ่พระนะคะ ไพ่ เด็ก ถือคทานะคะเพจ เด็กคทา เด็กถือคทานะ มาแล้วก็ไพ่5คทานะคะ5คทา7คทา ค่ะที่เราดูแล้วเราได้คำตอบคุณสองคนอะ เนี่ย ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมถึงจะมีความเศร้าในความรักที่ผ่านมาแต่แก้วยังตั้งอยู่เลยและแก้วใบเนี้ยมีดอกไม้มีน้ำล้อมรอบมีห่านด้วยและห่านคาบ หมายเลขนะมงคลเห็นไหมคุณเลข6และเลข9นะคะ เนี่ย ยังมีคุณยังนั่งรอยิ้มข้างหลังเป็นแสงอาทิตย์ในสวนดอกไม้อ่านหนังสือยังมีความ สุขอะแสดงว่าความรักครั้งเนี้ย มันเป็นแค่เบรกระยะสั้นนะคะคุณเพราะผู้หญิงคนนี้ยังนั่งรอแล้วไพ่ข้างบนเห็นปะ ก็นั่งรอเหมือนกันรอผลผลิต เก็บเกี่ยว นะ อดีตที่ผ่านมาเห็นไหมมีไพ่ดาบทำให้คุณเหน็บหนาว กลัวหวาดกลัวหวาดกลัวในความรักแต่ก็ยังหันมามอง รอดูสถานการณ์เป็นยังไงคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะเพราะไพ่พระขึ้น The Hierophant จะได้รับความยุติธรรมนะคะ เนี่ยยังนั่ง ยืนถือคทา คทายังมัดแน่น แสดงว่าเขาน่ะ เห็นไหมมัดยังไม่ปล่อยคทาอันไหนหลุด มันก็ยังมัดยังผูกพัน พันธนาการกันอยู่เขาก็เนี่ยเป็นตัวเขาหรือตัวคุณยังยืนอยู่แล้วเนี่ย สามารถลงมาได้นะข้างล่าง มีคทา กั้นตรงนี้ก็จริงแต่ด้านข้างน่ะออกได้แต่ก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับที่ นะคะ แล้วยังไงคะขอไพ่ช่วยบอกต่อหน่อย จะเป็นยังไงต่อไปคะ จะเบรกกันยาวหรือสั้น จบ ว้าวคุณไพ่8เหรียญ อันนี้คือไพ่ปลดปล่อยนะคะ Judgment คุณจะได้รับการปลดปล่อยนะเดี๋ยวเราอ่านก่อน ว้าวอันนี้คือ เป็นราชินีแห่งป่าเลยค่ะคุณเป็นเจ้าป่า นะคะก็เหมือนกับ ไพ่ The Empress อันนี้คือไพ่2เหรียญนะคะ Infinity ยังวนเวียนกลับมา เขาก็มีความอกหักผิดหวังเช่นกันนะคะที่ผ่านมาเนาะ จะจบค่ะเห็นไหมไพ่ขึ้นมาพร้อมกัน Death จบ จบกระทันหันเปลี่ยนแปลงกระทันหันเพราะมีไพ่ Death แสดงว่าเป็นแค่เบรกระยะสั้นค่ะเพราะถ้ามี Death อย่างเดียวมันก็คือจบใช่ไหมคุณแต่นี่มันเป็น Tower ด้วย Tower คือมันจะเป็นอะไรที่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันถ้าจบก็จบกระทันหันแล้วก็เปลี่ยนกระทันหันถ้าเบรกก็คือเป็นแค่ชั่วคราวนะคะจากความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนอกหักผิดหวังเนาะในฐานะสถานะกรณีที่ว่าไม่เคลียร์กัน ที่เรื่องราวของคุณสองคนมันวุ่นวายคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคุณทั้งสองคนเขา คิดว่าคุณอะเป็น The Empress ของเขานะคะแล้วข้างบนก็เป็นราชาเห็นไหม ดาบเขาอาจจะราชาดาบนี่เป็นคนที่พูด จริงทำจริงนะคะ ถ้าพูดคำไหนก็คำนั้นเนาะ เขามี ความ รักต่อคุณอะและข้างบนก็เป็นราชินีเหรียญ นะคะ คือเหมาะสมกันมากแล้ว เห็นไหมเป็น ผู้หญิงคนนั้นนั่งถือเหรียญอยู่ มันก็เป็นเหมือน infinity อะค่ะไม่ไปไหนก็ยังวนเวียน ประคับประคองในรักนี้มันเป็นเพียงแค่เบรกระยะสั้นแค่นั้นเองนะคะ โอเค แล้วไพ่อีกสำรับหนึ่ง ไพ่ Oracle สำรับหนึ่งมีอะไรจะบอกคะ มีอะไรจะแนะนำเอ่ย คุณ เห็นไหมผู้หญิงผู้ชายยืน อยู่ในแม่น้ำเป็นเหมือน มองแสงสายรุ้งอนาคตข้างหน้าวาดไปด้วยกันแสดงว่า อนาคต จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ เนี่ย The Moon เขาเศร้าเขาเหงาเขาคิดถึงคุณนะ เหมือนผู้หญิงคนนี้แปดคทานะคะก็เหมือนไพ่คทาขึ้นมายังไม่ไปไหนค่ะยังอยู่ที่เดิม ยังวนเวียนมันเหมือนกระโดดร่มถ้ามาได้ก็จะมาหาคุณอย่างระยะเร็วอย่างเร็ววันแสดงว่า เบรกแค่ระยะสั้นนะคะ ไพ่9เหรียญไพ่นี้สื่อถึง9เหรียญคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่อุดมสมบูรณ์ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขากลับมาหาคุณแน่นอนค่ะแสดงว่าการเบรกครั้งนี้เป็นแค่ เบรกระยะสั้นๆนะคะได้คำตอบแล้วเนาะโอเค แล้วไพ่นางฟ้า นางฟ้ามีอะไรจะสื่อคะ นางฟ้ามีอะไรจะแนะนำบ้างเอ่ยโอ้มาแล้วนางฟ้าใจร้อน <laughs> ความเป็นจริงกำลังเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะนางฟ้าบอกว่า กำลังเป็นไปในทางที่ดีขึ้น นะ คุณน่ะเชื่อมโยงให้แบบติดต่อสื่อสารช่วงเชื่อมโยงกันจะถึงขั้นเป็นครอบครัวกันนะคะจะได้รวมตัวกัน เป็นถึงขั้นแต่งงานกันเลยแหละ เนาะ เนี่ย คุณสองคน นางฟ้าบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวที่จะรักเนาะให้คุณปลดปล่อยจิตใจให้ คือความรักเป็นสิ่งสวยงามอะอย่าไปกลัวมันนะคะโอเคแล้วถ้าเขาสื่อสารคุณได้มีอะไรจะบอกคะขอ3ประโยคเนาะ มีอะไรจะบอกคุณ เขาต้องการแก้ปัญหานะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน ตอนนี้เขาขอเบรกระยะสั้น ขอบคุณนะ ที่ยังให้โอกาสเขา เขาขอบคุณคุณนะคะ ไม่อยากคุยอ้าวขอบคุณแล้วทำไมไม่อยากคุยอาจจะเป็นว่าตอนนี้ขอเบรกก็เหมือนตอนที่หัวข้อเรื่องที่เราบอกเบรกระยะสั้นหรือระยะยาวแสดงว่าตอนนี้ยังไม่อยากคุยนะคะแต่เขาขอบคุณนะแต่เขาก็อยากจะมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะโอเคแล้วแม่มดมีอะไรจะเตือนคะ3ประโยคเช่นกัน แม่มดใจดี มีอะไรจะเตือนเอ่ย แม่มดบอกว่าให้ไปทำบุญนะคะ ให้ไปทำบุญบ้างเนาะ พอแค่นี้อ้าว ถ้าเหนื่อยนักก็พอแค่นี้ก็แล้วแต่กรณีแต่ละคนนะคะถ้าคุณไม่อยากไปต่ออย่าเสี่ยงโอเคแม่มดบอกว่าถ้าคุณเจอปัญหาคนรักที่ไม่ดีหรือคุณไม่อยากไปต่อแล้วอะนะ ก็ให้พอแค่นี้อย่าไปเสี่ยง นะคะแต่ถ้าในกรณีคนที่อยากไปต่อ มันก็เป็นเพียงการจบแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ โอเคขอให้เพื่อนมีความสุขสมหวังในความรักสุขภาพการงานการเงินนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะช่วยเป็นกำลังใจกด ไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้เราด้วยนะคะไว้พบกันในวันถัดไปนะคะบ๊ายบายรักนะคะ